หน้านี้คือหน้าสำหรับเข้าสู่ระบบ TimeMint สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่ สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร หน้านี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ TimeMint ที่แสดงถึงหน้าหลักสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้มีสิทธิ์โดยมีเมนูนำทางและเมนูการจัดการต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนู อนุมัติรายการ Approve Items ที่ถูกเน้นอยู่ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นส่วนสำคัญที่เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการได้ ลำดับขั้นปุ่มเมนู เมนูนำทางด้านบน ประกอบด้วยหน้าหลัก หมวดหมู่ พนักงาน รายงาน คิวรายงาน บอร์ดประกาศ ติดต่อเราและการเลือกภาษา TH เมนูทางซ้าย แถบสีเทาเข้มเศร้าแสดงเมนู โปรไฟล์ และอนุมัติรายการ ปุ่มเมนูหลักในหน้านี้ อนุมัติรายการ เป็นเมนูที่ถูกเลือกและเน้นอยู่ มีแถบสีเทาเข้ม แสดงว่าหน้านี้เกี่ยวข้องกับการจัดการหรือการอนุมัติรายการต่างๆ ส่วนหลัก ด้านขวาของเมนู อนุมัติรายการ จะมีหัวข้อ กลุ่มพนักงาน ซึ่งอาจเป็นส่วนที่แสดงข้อมูลหรือรายการที่ต้องอนุมัติของพนักงานกลุ่มต่างๆ หน้านี้คือหน้าเข้าสู่ระบบของระบบ TimeMint ผ่านเว็บไซต์ member.thaimint.co. สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร เป็นหน้าสำหรับให้ผู้ใช้งาน รวมถึงเจ้าหน้าที่ เข้าสู่ระบบ TimeMint โดยมีวิธีการเข้าสู่ระบบให้เลือก 3 วิธีคือการใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน การสแกนรหัส QR Code และการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ลำดับขั้นปุ่มเมนู เข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน อยู่ทางซ้ายเศร้า ชื่อผู้ใช้ กรอกชื่อผู้ใช้ของคุณในช่องว่าง รหัสผ่าน กรอกรหัสผ่านของคุณในช่องว่าง เข้าสู่ระบบ กดปุ่มสีเขียว เข้าสู่ระบบ เพื่อดำเนินการ ลืมรหัสผ่าน หากลืมรหัสผ่านให้คลิกลิงก์ลืมรหัสผ่าน สมัครสมาชิก หากยังไม่มีบัญชีให้คลิกลิงก์สมัครสมาชิก เข้าสู่ระบบด้วยรหัส QR อยู่ทางขวาเศร้า รหัส QR ใช้แอปพลิเคชัน TimeMint บนมือถือของคุณสแกนรหัส QR Code ที่แสดงอยู่ ระยะเวลาหมดอายุ รหัส QR Code นี้มีเวลาจำกัดในการใช้งานโดยมีตัวจับเวลาแสดงอยู่ เช่น รหัส QR นี้จะหมดอายุใน 2:15 นาที ทางเลือกอื่น ๆ อยู่ด้านล่างเศร้า ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google กดปุ่มที่มีโลโก้ Google และข้อความ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google เพื่อเข้าสู่ระบบโดยใช้บัญชี Google ของคุณ หน้านี้คือหน้าเข้าสู่ระบบของระบบ TimeMint คล้ายกับหน้าที่ 2 แต่เน้นที่การเข้าสู่ระบบด้วยรหัส QR Code สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร หน้านี้เป็นหน้าสำหรับให้ผู้ใช้งาน รวมถึงเจ้าหน้าที่เข้าสู่ระบบ TimeMint โดยเน้นวิธีการเข้าสู่ระบบด้วยการสแกนรหัส QR Code เป็นหลัก ลำดับขั้นปุ่มเมนู เข้าสู่ระบบด้วยรหัส QR วงกลมสีแดงใหญ่ทางขวาเศร้า รหัส QR ใช้แอปพลิเคชัน TimeMint บนมือถือของคุณสแกนรหัส QR Code ที่แสดงอยู่ในกรอบวงกลมสีแดง ระยะเวลาหมดอายุ รหัส QR Code นี้มีเวลาจำกัดในการใช้งานโดยมีตัวจับเวลาแสดงอยู่ เช่น รหัสตัว R นี้จะหมดอายุใน 2:20 น.ซึ่งบ่งบอกว่าคุณต้องสแกนภายในเวลาที่กำหนด เข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ทางซ้ายเศร้า ชื่อผู้ใช้ กรอกชื่อผู้ใช้ของคุณ รหัสผ่าน กรอกรหัสผ่านของคุณ เข้าสู่ระบบ กดปุ่ม เข้าสู่ระบบ สีเขียว ทางเลือกอื่น ๆ ด้านล่างเศร้า ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google กดปุ่ม ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google เพื่อใช้บัญชี Google เข้าสู่ระบบ หน้านี้คือหน้าเมนู เพิ่มเติม ในแอปพลิเคชัน TimeMint บนมือถือ สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร เป็นส่วนของการตั้งค่าและจัดการบัญชีผู้ใช้ในแอปพลิเคชัน TimeMint โดยหน้านี้เน้นไปที่ตัวเลือก รหัส QR ของฉัน ซึ่งผู้ใช้อาจต้องการเข้าถึงเพื่อใช้ในการลงชื่อเข้าสู่ระบบ ลำดับขั้นปุ่มเมนู เมนู เพิ่มเติม ด้านบนกลางเส้าหน้านี้แสดงเมนูย่อยภายใต้แท็บ เพิ่มเติม ที่ถูกเลือกอยู่ ส่วน บัญชีผู้ใช้ ด้านล่างเส้าเป็นส่วนที่รวมตัวเลือกที่เกี่ยวข้องกับบัญชีผู้ใช้ ปุ่มเมนู รหัส QR ของฉัน วงกลมสีแดงเส้าผู้ใช้ต้องกดที่ตัวเลือกนี้เพื่อดูรหัส QR Code ส่วนตัวของตนเอง นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอื่น ๆ เช่น ตั้งค่าเพิ่มเติม รหัสส่วนตัว วันหยุดประจำปี พิกัดสถานที่ในระบบ วิธีใช้งานเบื้องต้น และออกจากระบบ หน้านี้คือหน้าแสดงรหัส QR Code ส่วนตัวของผู้ใช้งานในแอปพลิเคชัน TimeMint บนมือถือ สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร หน้านี้แสดง รหัส QR ของฉัน My QR Code ซึ่งผู้ใช้สามารถใช้รหัสนี้ในการเข้าสู่ระบบ TimeMint บนเว็บไซต์ ตามที่เห็นในหน้า 2 และ 3 หรือใช้สำหรับยืนยันตัวตนอื่น ๆ ภายในระบบ ลำดับขั้นปุ่มเมนู หัวข้อ รหัส QR ของฉัน อยู่ที่ด้านบนของหน้าจอ รหัส QR กลางหน้าจอเศร้านี่คือรหัส QR Code ส่วนตัวของผู้ใช้งาน ซึ่งสามารถนำไปสแกนเพื่อเข้าสู่ระบบหรือทำธุรกรรมอื่น ๆ ได้ ไอคอนขยายเต็มหน้าจอ วงกลมสีแดงด้านขวาบนเส้าปุ่มนี้มีไว้สำหรับขยายรหัส QR Code ให้เต็มหน้าจอเพื่อให้ง่ายต่อการสแกน หน้านี้คือหน้าจอแสดงผลหลังจากการสแกนรหัส QR Code สำเร็จในแอปพลิเคชัน TimeMint บนมือถือ สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร หน้านี้แจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่าการดำเนินการสแกนรหัส QR Code หรือการเข้าสู่ระบบด้วยรหัส QR Code นั้นสำเร็จ และยินดีต้อนรับสู่ระบบ ลำดับขั้นปุ่มเมนู รหัส QR กลางหน้าจอเศร้ารหัส QR Code ยังคงแสดงอยู่ ข้อความแจ้งเตือน ป๊อปอัพกลางหน้าจอเศร้า สำเร็จ ข้อความยืนยันว่าการดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับ ข้อความต้อนรับเข้าสู่ระบบ ปุ่ม ตกลง อยู่ในป๊อปอัพเศร้าผู้ใช้ต้องกดปุ่มนี้เพื่อปิดข้อความแจ้งเตือนและดำเนินการต่อไปยังหน้าหลักของแอปพลิเคชัน หน้านี้คือหน้าหลัก แดชบอร์ด ของระบบ TimeMint บนเว็บสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ สิ่งที่หน้านี้ต้องการสื่อสาร หน้านี้เป็นศูนย์รวมการเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ของระบบสำหรับเจ้าหน้าที่ โดยมีข้อมูลสำคัญแจ้งเตือนเกี่ยวกับการยกระดับความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้งาน และแสดงไอคอนสำหรับเข้าถึงเมนูการทำงานหลักเช่นข้อมูลรายการ รายงาน การอนุมัติ และประวัติการทำงานต่างๆ รวมถึงสามารถปรับแต่งการจัดเรียงไอคอนเมนูได้ ลำดับขั้นปุ่มเมนู แถบแจ้งเตือนความปลอดภัย สีเหลืองด้านบนเส้ามีข้อความแจ้งว่า TimeMint เพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีผู้ใช้งานโดยจำเป็นต้องใช้รหัสยืนยันที่ส่งไปยังอีเมลทุกครั้งที่เข้าสู่ระบบ เมนูด้านซ้ายมือ แถบแนวตั้งเส้า รูปบ้าน Home เส้าแสดงว่าเป็นหน้าหลักที่กำลังดูอยู่ รูปขีด3ขีด ข้อมูลรายการ รายการเส้าสำหรับเข้าถึงข้อมูลรายการต่างๆ รูปตาราง Big Screen เส้าสำหรับเข้าดูหน้าจอใหญ่ อาจเป็นข้อมูลสรุป รูปเอกสาร รายงานเส้าสำหรับดูรายงาน รูปเครื่องหมายถูก อนุมัติรายการเส้าสำหรับดำเนินการอนุมัติรายการ และไอคอนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติการทำงานและการตั้งค่า ไอคอนเมนูกลางหน้าจอ แถวแนวนอนเส้า หน้าหลัก Home เส้ากลับมาที่หน้านี้ ข้อมูลรายการ Data Item เส้าเข้าถึงรายการข้อมูลต่างๆ Big Screen ดูข้อมูลบนจอใหญ่ รายงาน Report เส้าเข้าถึงรายงาน อนุมัติรายการ Approve Item เส้าสำหรับจัดการการอนุมัติ ประวัติบันทึกเวลา Time Record History เส้าดูประวัติการบันทึกเวลา ประวัติบันทึกการลา Leave Record History เส้าดูประวัติการลา ประวัติการทำงานล่วงเวลา Overtime History เส้าดูประวัติการทำงานล่วงเวลา ประวัติปรับปรุงเวลา Time Adjustment History เส้าดูประวัติการปรับปรุงเวลา พนักงานในระบบ Employees in System เส้าดูข้อมูลพนักงานในระบบ จัดลำดับไอคอนเมนู ส่วนด้านล่างเส้าเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถจัดเรียงไอคอนเมนูใหม่ได้ตามต้องการโดยมีปุ่ม คลิกที่นี่เพื่อลองใช้ลำดับมาตรฐาน เพื่อกลับไปใช้การจัดเรียงเริ่มต้น